สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิด ต่างๆในภาษาไทย Daily Vlog โอเควันนี้จะมีวิดีโอสั้นๆแน่นอน เมื่อวัน ผมคิดว่าทำวิดีโอสั้นแต่ว่าในที่สุดเป็นวิดีโอ ยาวมาก 12 นาทีเป็นวิดีโอยาวนักมากที่สุดใน ซีรีส์นี้ โอเค เมื่อวานคิด กับพูด เกี่ยวกับวิธีทำช็อกโกแลต ตั้งแต่ ปลูก โกโก้ถึง เสร็จแล้ว แล้วก็ตอนเช้านี้ผมทบทวนข้อมูลเกี่ยวกับ ทำช็อกโกแลตแล้วก็ เปรียบเทียบกับการอธิบายของผมในวิดีโอเมื่อวานแล้วก็เห็นว่า ความถูกต้องน่าจะ 90% ก็ดีใจมาก ที่ผมจำได้ จำได้ จำได้ ผมจำได้จำได้ได้จำได้ แล้วก็คิดว่ารู้สึกว่าอธิบาย ในภาษาไทย ค่อนข้าง ดีมีคำศัพท์หลายคำที่ หรือบางคำที่ไม่รู้ ไม่รู้จัก โอเคครับโอเค น่าจะพอแล้วสำหรับวันนี้ อยากทำวิดีโอนี้สั้นๆแน่นอน ต้อง ต้องหยุดเรานะครับ โอเค ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผม ถ้าสนใจ ดูวิดีโออื่น กดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็จะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ